ครับ ถามต่อเรื่องของการบวชนะครับ บางคนมีความตั้งใจ ที่จะ ทำดีแต่ว่า อาจจะไม่มีโอกาสได้บวช อันนี้อันนี้จะจะผิดหรือไม่ผิดยังไงไหม
เอ่อการบวชเนี่ยมันเป็นการทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าบัณฑิต บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคนที่บวชแล้วสึกออกมาแล้วก็จึงเรียกว่าทิศหรือบัณฑิต แปลว่ารู้ตื่นเบิกบานในคนที่ยังไม่บวชถามว่าจะเป็นบัณฑิตได้ไหม มันเป็นได้แต่สัญญาคือความทรงจำ แต่จิตวิญญาณและปัญญามันยังไม่ได้ก่อกำเนิดให้การบวชเนี่ยมันสั่งสมอบรม ทำให้เราเกิดจิตวิญญาณของผู้รู้อย่างน้อยๆก็รู้จักตัวเองนะ รู้ว่าตัวเองมีความต้องการอะไรรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรจะดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตนและไม่ทำให้คนอื่นเสียหายแบบไหนอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งคนไม่บวชอาจจะยังไม่รู้เพราะตัวเองอยากได้อะไรก็ยากก็เอาสิ่งที่ตัวเองอยาก หิวอะไรก็กินตามเหตุตามปัจจัยคืออยู่ด้วยตามอารมณ์และเป็นไปตามใจปากอะ แต่คนบวชแล้วนี่มันมันทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมมันต้องวิรัตต้องหวงห้ามต้องมีกติกาต้องมีระเบียบแบบแผน แต่มันก็จะต้องมีขันติความอดทนโสรจะความเสงี่ยมมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบจิต เครื่องไม้เครื่องมือนั้นเรียกว่าธรรมที่เป็นกุศล ไอ้คนไม่บวชเนี่ยอยู่ทั้งต่อหน้าและรับรับหลังมันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบจิตก็คือไม่มีธรรมที่เป็นกุศล เพราะว่าอยู่รับหลังก็ตามต่อหน้าก็ตามเออไม่เห็นเป็นไรเลยเราไม่ได้เป็นผู้บวชนี่เอาเล่นเหล้าซะหน่อยวะผ่านบาร์ผ่านคลับก็เออแวะซะหน่อยวะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเครื่องมือไงเพราะเราเราไม่ได้บวชอ่ะอย่างงั้นจะอ้างว่าทำดีให้ตายยังไงเดี๋ยวมันก็แวบไปจนได้นะ เพราะอย่างที่เมื่อวานเล่าให้ฟังตอนก่อนสวดมนต์ว่าไอ้ที่เรามาแล้วก็มาเผชิญต่อเหตุการณ์สถานการณ์ฝนตกฟ้าร้อง อากาศร้อนอุปสรรคเยอะแยะแต่เรายังฝืนขืนแล้วก็ตั้งใจอดทนทำดีได้เนี่ยก็แสดงว่าเราเอาชนะความไม่ดีตั้งแต่หัวจดปลายตีนเราได้ เพราะอะไรมนุษย์เกิดมาเนี่ยตั้งแต่หัวจดปลายตีนเนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอก เพราะถ้ามันดีเนี่ยมันต้องติดตัวเราไปได้ข้ามภพข้ามชาติ ที่มันติดไปไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่ดีและไอ้ที่มันไม่ดีไอ้ที่มันติดไปได้มีอะไรบ้างก็มีดีกับชั่ว และเรื่องชั่วๆที่อยู่ในกายเราในตัวเราในชีวิตจิตวิญญาณเราเนี่ยวันทั้งวันเราเกิดได้ตลอดเวลาบางทีหลายนาที หนึ่งชั่วโมงก็เกิดทั้งชั่วโมงก็มี มีสักกี่นาทีที่เรานึกแต่ความดีนึกถึงกุศลนึกถึงบุญ แต่ว่าไอ้เรื่องอัปรีเรื่องไม่ดีเรานึกอยู่ได้ตลอดเวลาก็แสดงว่าตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเรามีแต่เรื่องไม่ดีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพาเอาไอ้ตัวไอ้ใจไอ้หัวไอ้ตีนไปทำดีเนี่ย มันต้องฝ่าฝืนต้องฝ่าฟันต้องอดทนอดกลั้นต้องพยายามอย่างยิ่งแล้วสุดท้ายเราทำได้ก็แสดงว่านั่นยอดดี นั่นดีประเสริฐดียิ่ง ดีสมบูรณ์แบบแล้วถ้าทำบ่อยๆทำทีๆดีนั้นมันก็จะเป็นสมบัติติดตัวเราไป ไอ้ร่างกายเราทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นของเราแท้จริงหรอกมันเพียงแค่มาอาศัยเขาอยู่และถึงคราวที่มันจะร่มสลายแตกสลายเสื่อมสลายหรือว่าแก่งอมชราคล่ำคล้าและเสื่อมทรามลงเราก็ซ่อมมันไม่ได้อยู่ดี หยูกยาอาหารข้าวปลาบำรุงโดบเข้าไปเท่าไหร่สุดท้ายก็ไม่รอดทุกที มีใครบ้างที่มันโดบจนไม่ตายไม่มีแล้วเขาโดบกันมาตั้งกี่พันปีก็ยังเห็นไม่รอดสักที ดังนั้นที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเราอยากทำดีเราต้องการทำดีเอาความไม่ดีเนี่ยไปแลกกับความดีกลับมา ทำให้ความดีมันกลายเป็นนายเป็นเจ้าเป็นหัวใจเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสันดานในวิญญาณเราทีนี้เราก็จะเป็นผู้รู้แล้วว่า ไอ้ที่เราบอกว่าเราอยู่เฉยๆโดยไม่บวชแล้วมาทำดีอ่ะ มันทำได้น้อยนะแต่บวชแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเพราะเรามีเครื่องมือเยอะแยะในการที่จะทำดีเครื่องมือนั้นเรียกว่ากุศลหรือคุณธรรมที่ประจำอยู่ในใจอยู่ในสังคมอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ในสันดานและอยู่ในการวิรัติความห้ามปรามของตัวเอง ดังนั้นการบวชจึงถือว่าเป็นดีสุดยอด จบ